แนวคิดในการออกแบบกลไกเขาวงกตนี้ก็คือ เราได้ออกแบบชิ้นส่วนเส้นทางลำเลียงลูกเหล็กจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุด โดยออกแบบชิ้นส่วนกลไกทั้งหมด 24 ชิ้น เพื่อมาติดตั้งกับกำแพง โดยเราจะปล่อยลูกเหล็กจากจุดเริ่มต้น ลูกเหล็กก็จะลำเลียงไปตามเส้นทางที่เราวางไว้ โดยผ่านกลไกต่างๆ และเก็บคะแนนตรงจุด 5 คะแนน จากนั้นลูกเหล็กไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ และหล่นลงไปในวัตถุทรงกระบอก ที่ภายในนั้นได้ออกแบบให้มีพื้นที่เอียง เพื่อให้ลูกเหล็กมีแรงในการไหลมากยิ่งขึ้น จากนั้นลูกเหล็กวิ่งไปตามเส้นทาง และชนลูกเหล็กที่วางไว้หล่นลงไปในวัตถุทรงกระบอก ที่ได้ผูกติดกับเชือกและรอกจากด้านบน เมื่อลูกเหล็กหล่นลงไปในวัตถุทรงกระบอกจึงมีน้ำหนักมากขึ้น จะทำให้รอกด้านบนมีการหมุนไปโดนลูกเหล็กที่วางไว้เพื่อเก็บ 10 คะแนน และชนลูกเหล็กที่เหลือให้ตกลงมาผ่านกลไกที่สร้างไว้ และสุดท้ายจึงเก็บ 7 คะแนนสุดท้าย และสิ้นสุด